ครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาปลดล็อกรหัสตัวเครื่อง House Brand กันนะครับ ตัวเครื่องจะชื่อว่า VIYI นะครับ ตัวนี้ VIYI นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตัวนี้กระดาษขาวๆที่ผมบังอยู่นี้ผมบังหน้าลูกค้าไว้นะครับ ตัวเครื่องติดล็อกมา ก็ ต้องเอากระดาษขึ้นมาหน่อยไม่งั้นมันสัมผัสไม่ขึ้น เห็นไหมครับติดรหัสนะครับนี่ติดรหัสนะแต่ว่าผมต้องบังหน้าลูกค้าไว้นะครับ เพราะว่า ประมาณนี้นะครับติดรหัส ก็เครื่องติดรหัสมานะครับเราก็ปิดเครื่องลงปกติเลยเครื่องพวกนี้มันปิดเครื่องได้อยู่แล้วแหละนะครับ ปิดเครื่องลงนะครับ ปิดลงไหม โอ้ยกะอ๋อไม่นึกว่า Android 9แต่ตัวนี้นะครับวิธีล้างนะครับถามว่า เราเคยล้างรุ่น VIYI ไหมไม่จำเป็นว่าต้องเคยล้างนะครับแต่เราต้องมีพื้นฐานเบสิกในการเข้าโหมดล้างเครื่องนะครับที่เป็นระบบ Android จะเข้าประมาณนี้เริ่มแรกเลยครับอันนี้เราก็ลองเข้าแบบนี้ดูก่อนนะครับกดปุ่มบวกนะครับปุ่มบวกคือปุ่มเพิ่มเสียงปุ่มเพิ่มเสียงแช่ไว้แล้วก็ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ วิธีการนี้ก็สามารถนำไปประยุกต์พลิกแพลงกับรุ่นอื่นได้นะครับกล้องไม่โฟกัสอีกพอโลโก้ติดนะครับให้เราปล่อยมือขึ้นนะครับ ที่ไปใช้กับ House Brand นะครับ พอโลโก้ติดนะครับปล่อยปุ่มเปิดเครื่องออกปุ่มบวกปุ่มเพิ่มเสียงเรากดแช่ยาวๆนะครับ แสดงว่าต้องเป็นปุ่มลบนะครับการเข้าโหมดล้างเครื่อง ถ้ามาบูต2อย่างนี้นะครับให้เราปิดเครื่องลงได้เลยผมไม่แกะเครื่องดีกว่าเดี๋ยวเราปิดเครื่องปกติ ต้องเปลี่ยนเป็นลบนะครับ Power Bank บางรุ่นจะปุ่มโหมดเข้า Recovery จะอยู่ที่ลบนะครับ Power Bank บางรุ่น ปิดเครื่องลงก่อน รอครับรอตัวเครื่องจะช้าๆหน่อย โอเคมาแล้ว เราตัวเครื่องปิดสนิทครับเราก็กดปุ่มลดเสียงครับแช่ไว้ปุ่มลดเสียงนะครับแล้วก็ปุ่มเปิดเครื่อง ก็แช่นะครับพอโลโก้เขาติดติดไหม บางทีมันต้องประยุกต์พลิกแพลงกันไปนะครับซอฟต์แวร์ ถ้าเปิดไม่ขึ้นอย่างนี้นะครับปุ่มลดเสียงเรายังกดแช่อยู่นะให้ทำอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมปล่อยปุ่มเปิดเครื่องออกแล้วก็ย้ำปุ่มเปิดเครื่องเข้าไปอีกนะครับ ลองกดแช่ประมาณ10วิดูครับถ้ายังไม่มีอะไรขึ้นอีกนะครับให้ปล่อยปุ่มเปิดเครื่องอีกรอบหนึ่งครับ สังเกตดูนะครับปุ่มลบผมแทบไม่ปล่อยเลย อย่างนี้นะครับ พอโลโก้มันติดนะครับปล่อยปุ่มเปิดเครื่องออกครับ มันจะไปโหมดล้างเครื่องนะครับ สังเกตดูนะครับ นิ้วผมแทบไม่ปล่อยปุ่มลบเลย ยังอยู่ที่บูต1อยู่ เห็นปะครับมาเรียบร้อยแล้วหน้า Recovery นะครับ เราต้องประยุกต์พลิกแพลงกันไปนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องมีพื้นฐานหรือว่าเคยทำเครื่องรุ่นนี้รุ่นนี้มาก่อนนะครับ เราอิงจาก CPU เป็นหลักเลยนะครับตัวนี้ ถ้า V ตัวนี้นะ ผมคิดว่าไม่ MTK ก็ SPD นะครับ Spreadtrum แต่โดยรวมแล้วไม่หลุด 2 CPU นี้แน่นอนนะครับ ในตลาดแห่งแบรนด์ House Brand นะครับ โอเค พอตัวเครื่องมาหน้า Android Recovery แน่นอนครับว่าหน้านี้เป็นหน้าล้างเครื่องของ Android นะครับ ถ้ามาหน้านี้ได้ Wipe Data ได้เลยครับ สั่ง Wipe ได้เลยนะครับ Wipe Data ทับ Factory Reset ได้เลยนะครับ เป็นการล้างรหัสนะครับ เมนูนี้ กล้องเราไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ เมนูนี้นะครับ เริ่มแรกเลย เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบนึง เอางี้ เดี๋ยวผมลองเข้าโหมดล้างเครื่องให้ดูอีกรอบดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เมนูปิดเครื่องก่อนนะครับ เผื่อว่าท่านผู้ชมเจองานรุ่นนี้จริงๆ ผมจะใช้เมนูนี้ก่อนนะ Power Off ให้เครื่องมันปิดลงนะครับ ผมจะเข้าโหมดล้างเครื่องให้ดูอีกรอบ บางเครื่องนะครับ อาจจะต้องกดปุ่มบวกนะครับ ที่เป็น House Brand กดปุ่มบวกกับปุ่มเปิดเครื่องแล้วก็ลอง ถ้ามันไม่ขึ้นก็ลองกดอันนี้ปล่อยมือปล่อยออกนะครับ แต่ปุ่มนี้เราแช่ยาว ผมเพิ่มเสียงลดเสียงเราแช่ยาวๆนะครับ บางรุ่นนะครับจะเป็นประมาณนี้สำหรับโหมดการเข้าโหมดล้างเครื่อง แต่ถ้าเป็น Android รุ่นนี้นะครับ BE มันต้องกดลบนะครับ กดปุ่มลดเสียงแช่ไว้ แล้วก็ปุ่มเปิดเครื่องครับ เอากล้องไม่โฟกัสกล้องโฟกัสแล้ว มันก็ไม่ขึ้นหรอกนะครับ เรากดทิ้งไว้ประมาณ 10 วิ พอหลัง 10 วิปล่อยปุ่มเปิดเครื่องออก ย้ำปุ่มเปิดเครื่องเข้าไปอีกรอบครับ นับในใจครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 เอาสัก 8 ก็ได้นะครับ แล้วก็ปล่อยขึ้น บางทีกดแค่ 2 ครั้งปล่อยมือมันก็ขึ้นนะครับ เครื่องพวกนี้เราต้องประยุกต์พลิกแพลงกันดูนะครับ มันจะไม่ตายตัวนะครับ ถ้าเป็น House Brand Hang Brand จะไม่ตายตัวเหมือนพวกเครื่องแบรนด์ผมปล่อยออกเลยก็ขึ้น จะไม่ตายตัวเหมือนพวกเครื่องแบรนด์อย่างนี้นะท่านอุ้ย <laughs> นี่ครับ ถ้าเป็นเครื่องแบรนด์อย่างนี้มันตายตัวแน่นอนครับว่าการเข้าเดี๋ยวถูกแล้ว การเข้าโหมดการเสียบสายอะไรมันจะตายตัวนะครับ เครื่องแบบนี้ มันจะเป็น boot key ของเขาที่เป็นสากลหลักนะครับ แต่ถ้าเป็น House Brand Hang Brand บางทีเราก็ต้องคิดนะครับ คิดตามตัวเครื่อง โอเค แน่นอนครับว่ามาหน้า Android Recovery เป็นโหมดล้างเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ ผมปรับกล้องให้ก่อน โอเคครับ กล้องโฟกัสแล้ว แน่นอนครับว่ามาหน้านี้ล้างเครื่องได้แน่นอนครับ กดปุ่มลดเสียงเลื่อนลงมาครับ เลือกคำว่าเมนู Wipe Data Factory Reset เมนูนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Power หรือปุ่มเปิดเครื่องเพื่อเป็นการยืนยันคำสั่งการเลือกครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่คำว่าใช่ครับ YES กดตัวนี้ครับ เพื่อเป็นการยืนยันคำสั่งการ Wipe Data นะครับ ตัวเครื่องก็กำลังขึ้นมากำลัง Wipe Data Format ในส่วน Data ตัวนี้นะครับ ที่ IE Format ตรงนี้แหละนะครับคำสั่งบล็อกนี้นะครับ แล้วก็ from ตัวนี้ sec ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นในส่วนที่ user data อยู่ แล้วเราก็ต้องไป wipe cache partition ด้วยเลื่อนลงมานะครับ ที่เมนูต่อกันเลยนะครับ หลังจากอันข้างบนจะเป็น wipe data factory reset ใช่ไหมครับ อันข้างล่างจะเป็น wipe cache partition ให้เราล้างค่าเคลียร์ค่า cache ไปด้วยเลย กดปุ่มเปิดเครื่องครับ เพื่อเป็นการยืนยันคำสั่งการเลือกครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่คำว่าใช่ครับ yes แล้วก็กด reboot system now นะครับ ตัวนี้ถ้าใจดีให้เราจำตัวเวอร์ชัน Android ไว้ด้วยนะครับ นี่ผมก็จะกด reboot system now เลย ตัวเครื่องก็จะ reboot เข้าหน้าหลักเลยนะครับ คิดว่านะ ถ้าเป็น V2 อย่างนี้นะครับ จะ reboot เข้าหน้าหลักเลยเพราะว่า ไม่น่าติดเมลครับท่านผู้ชม จากประสบการณ์ที่เล่นเครื่อง Hang Brand มานะครับ แต่ถ้าติดเมลนะครับเครื่องพวกนี้อ่ะ bug ถามว่า bug มือได้ไหม bug มือได้ครับ มันจะมีหลากหลายรูปแบบนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบาย bug มือ ถ้าเราจะไปเล่น bug มือใน Android 8 นะง่ายครับ Android 8 Android 9 ที่เป็น House Brand Hang Brand ง่ายครับ แต่ถ้าเป็น Android 7 เมื่อไหร่เราจะต้อง เปิด ADB แล้วใช้คำสั่ง fastboot ยิงก็เป็นไปได้ครับ ใช้คำสั่ง fastboot ยิง น่าจะหลุดนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ dongle ครับง่ายก็คือเลือกจำแค่ CPU เป็นเบอร์อะไรนะครับ ถ้าเป็น MTK ก็ CM2 ได้เลยครับ แต่ถ้าเป็น SPD ก็ CM2 เหมือนเดิมครับ ถ้าเป็น House Brand Hang Brand CM2 จบแน่นอน ตัวนี้ อันนี้เป็นแนวทางนะครับสำหรับเครื่องที่ติดเมลหลังจากล้าง แต่เครื่องนี้ผมคิดว่าไม่ติด เพราะว่ามันจะเข้าไปหน้าหลักเลยนะ คิดว่าแล้วครับ มันจะไม่ไปหน้าแรกภาษาหรอกเห็นไหมครับ จะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเป็นเครื่องในลักษณะนี้มานะครับ เพราะว่าซอฟต์แวร์เขามันจะเขียนคนละแบบกันนะกับตัว โอเคประมาณนี้นะครับ สำหรับแนวทางลองมาใช้กันดูนะครับ อาจจะ ไม่ใช่เครื่องที่เจอกันบ่อยนะครับ แต่ก็มันสามารถนำวิธีนี้ไปประยุกต์พลิกแพลงใช้กับรุ่นอื่นได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบนะครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่วิดีโอหน้าครับ ปรับแสงลงหน่อยแสงจ้า โอเคครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบครับ